มุมนี้จะเป็น สะพานที่ข้ามเป็นแม่น้ำเล็กๆนะคะ แม่น้ำไหลผ่านใจกลางเมืองอุนซานนะคะ แล้วก็บริเวณรอบๆของแม่น้ำค่ะ ก็จะมีต้นซากุระแบบนี้ค่ะ ต้นซากุระแบบนี้ เต็มไปหมดเลยเนี่ยค่ะ บรรยากาศนี่ค่ะ เรียงแถวกันเต็มไปหมดเลยเนี่ยค่ะ กำลังบานนะคะช่วงนี้กำลังบาน ค่ะ เนาะ สวยงามมากๆสวยมากค่ะ เดินถ่ายไปสาวๆเขาก็เดินเที่ยวกันนะคะ เนาะ กำลังเดิน น่าจะมี สีชมพูด้วยค่ะ แต่ว่า ยังไม่ค่อยเจอ นานๆเจอทีนะคะ ต้น ซากุระสีชมพูเนาะ อันนี้มันสีออกขาวๆอ่ะ นะคะไม่ออกชมพู แต่มีบางต้นที่เห็นนะคะ นานๆทีเจอก็จะเป็นออกชมพู เยอะหน่อย ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ข้างล่างตรงโน้นก็จะเป็นแม่น้ำค่ะ แม่น้ำเล็กๆนะคะ แล้วก็ทำสะพาน น้ำไหลผ่านนะคะ เนาะ แล้วก็ ประชาชนของเมืองอุนซานก็จะเดิน นะคะ เดินข้ามไปข้ามมาฝั่งทางขวามือเนี่ย จะเป็นตลาดสดนะคะ จะเป็นตลาดสดสำหรับ พ่อบ้านแม่บ้านมาจับจ่ายใช้สอยนี่มาดูเขา ปลูกอันนี้ไว้นะคะ สวยๆเนาะ ดอกไม้ น่าจะเป็น นะคะ เทศบาล สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ปลูกไว้นะคะ ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะดู ซากุระ ซากุระ เต็มไปหมดนะคะ เต็มไปหมดนี่เนาะ นี่ค่ะ เดินไปนู่นค่ะนู่น มุมหนึ่ง นู่น เดินไปนู่น เดินมาไกลหน่อยนะคะ ออกจาก ที่พักประมาณสัก500 เมตรนี่แหละ 500 เมตรนี่แหละ ไม่ไกล ไม่ถือว่าไม่ไกลมากค่ะ ก็เดินมาเที่ยวได้ เพราะว่าที่นี่จะเป็น เขาทำถนนระหว่างแม่น้ำนะคะ รอบๆแม่น้ำอ่ะ วิ่งออกกำลังกายเหมือนสวนสาธารณะบ้านเราอ่ะ ค่ะ สวนสาธารณะที่ใช้ออกกำลังกายค่ะ รู้สึกว่าเมืองนี้จะมีโอโซน เยอะมาก <laughs> โอโซนเยอะมากค่ะ เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ ซากุระที่ โอ้ย คิดถึงคนที่อยากมาเห็น นะคะ สวยมากอ่ะ เนี่ยสวยจริงๆหลงไหล หลงไหลซากุระ หลงไหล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  หลงไหลนะคะ สวยงามจริงๆ ค่ะ นะคะ
5월달에 내가 그거 검사했지. 1년에 한 번씩 받는 그 검사를
สวยๆ
새로 가서 받으면 어떻게 되는지.
สวยมาก ซากุระ ซากุระ <laughs> สวยๆนะคะ สวยมากค่ะที่นี่ นี่ค่ะ <laughs> อันนี้ฮันยองค่ะ เนี่ยค่ะต้นนี้สูงของต้นนี้บานทั้งต้นเลย โอ้สวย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 มากอายา อายาเพื่อนๆ สวยมากค่ะ โอ้โห สวยมากๆซากุระบ้านนี้ อยากให้มาเจอนะคะอยากให้มาเห็นเนาะ เดี๋ยว เอามุมนี้สักหน่อย